สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับแพทครับช่องนักล่าขุมทรัพย์สายลุยครับ วันนี้แพทมีภารกิจนะคะเร่งด่วนนะครับ
Okay.
พอดีพี่เก๋นะที่วนินาฟาร์มนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เอ๊ะหรือสาครนะเออผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมลืมชอบลืมมากเลยสองจังหวัดเนี้ยแต่พี่เก๋นะครับที่วนิดาฟาร์มนะครับเป็นบ่อตกปลานะครับที่ เอ่อผมเคยไปช่วยเหลือครั้งที่แล้วนะครับเอ่อเหรียญข้อมือหลวงพ่อรวยตกน้ำนะครับ ครั้งนี้พี่เก๋โทรมาหาผมว่ามีแขกนะครับ ที่วนิดาฟาร์มเนี่ยนะทำสร้อยข้อมือนะครับตกน้ำนะครับเป็นสร้อยข้อมือ น่าจะเป็นทองฝังเพชรนะครับรายละเอียดผมยังไม่แน่ใจนะครับก็เลยตัดสินใจรีบเดินทางนะครับจากที่จังหวัด ชลบุรีนะฮะแต่วันนี้ครั้งนี้ผมมาคนเดียวนะพอดีว่าน้องนัทเนี่ยติดภารกิจนะครับไม่สามารถจะมาได้ก็ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูว่าผมจะทำการค้นหาสำเร็จไหม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกด subscribe ให้ผมก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปยังไงไปดูเลยครับว่าผมภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
เป็นตะขอทีนี้ไอ้มันไปเกี่ยวกับไอ้ไกด์แล้วมันปุ๊บแล้วมันหลุดเลย
อ๋อเกี่ยวสายไฟแล้วหลุดเลย
คว้าไม่ทัน แล้วก็มีเบ็ดเบ็ดตกปลาด้วยคันนึง
เบ็ดตกปลาด้วยคันหนึ่งเอ่อเบ็ดตกปลานี่ลึกไหม
ที่เดียวกันเลย
ที่เดียวกันอ๋อ
ตามกันไปนะ
ครับผมวันนี้ผมก็มีภารกิจนะฮะมาตามหาเลสข้อมือนะครับทองฝังเพชรที่วนิดาฟาร์มไปดูนะครับว่าผมจะทำภารกิจสำเร็จไหมไปดูเลยครับ
Okay.
สวัสดีครับ
ทำไมเราเจอกันบ่อยจัง
อันนี้เอาตะหลิวอันเดียวพอแล้ว
ไหนไหมครับ
เอาตะหลิวนะ
เอาเลย
วันนี้ก็จะมี
อ้าวสวัสดีครับ
คุณ ป้าป้า
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
พี่โฮม <laughs>
ปอตะหลิว
อันนี้เอาเอาเอาเครื่องมาส่งผมแต่พอดี ผมยังไม่ได้ใช้ฝากไว้ก่อนนะครับ ค่อยค่อยไปดู
ยึดยึดยึด
ตะหลิวหรือว่าไฟเตอร์
เอออันเดียวพอ พอดีวันนั้นผมไปช่วยเขาหาไอ้กุญแจรถ
ครับ
และไอ้หัวตะหลิวไอ้เพาไดอ่ะ มันหลุดหายไปเลย เหลือแต่ตัว
ฮะ เหลือแต่หัวแหลมเหรอ
อ๋อขวดตะ
ใช่
หัวตะหลิวถอดได้เขาแดง
เผาไดเผาได
ใช่
ถอดได้
หายไปเลย หลุดไปตอนไหนไม่รู้น่าจะตอนที่ไอ้ตีน้ำขึ้นมา
เวรกรรม
เดี๋ยวไปลุ้นกันดูนะครับ ติดตามดู อ่าคุณแพท
ครับ
อ่าจากทีมงานนักล่าขุมทรัพย์นะครับ เบอร์หนึ่งของประเทศ
ว่าผมจะขึ้นจากน้ำไหมฮะ ผมน่าจะดำน้ำอึดแล้วประมาณสามวันสี่วันแล้ว
นี่ครับห้องห้องพักคอยเบอร์สี่นี่นะครับ ห้องพักคอยเบอร์สี่นี่
ที่เดิมเลยครับ โทษครับโทษครับ
ตรงนี้เลย
ที่เดิมจากเคสที่แล้วเลยครับ
Okay.
มาเบอร์เลยไม่ได้ตกเลย
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็ได้ตกแล้วเดี๋ยวรอขึ้นมาให้ด้วย
มีเบ็ดด้วยหนึ่งพันนะครับ นอกจากเลท เลทข้อมือแล้วก็จะมี เบ็ดอีกหนึ่งคันครับที่ปลาลากลงไปนะฮะ
หืม ข้างดำครับ ออกซิเจนเหรอ ถังครับ
ทางเล็กครับ
สองสองปอนด์พี่
อ้าวเจอแล้ว <laughs> ง่ายมากเลยครับ
อันนี้
เจอทั้งเบ็ดทั้งคันเรียบร้อยครับ
วันนี้ครับคุณแพททำลายสถิติเดิมนะครับจากห้านาทีเหลือสามสิบวิครับ
ขับมาจากชนสามชั่วโมงครับ เบ็ดด้วยหนึ่งคัน
แพทก็ว่ายไปตกปลาต่อนะครับ
ปลาลากไปแล้วเราจะเตรียมอุปกรณ์นานกว่าดำนะครับ ปลาลากไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับสามสิบวินาทีครับเจอแล้วครับ ขับรถมาสามชั่วโมง <laughs> ครับผม
ปลาลากไปนู่นแล้ว ฝากดูคันอื่นด้วยครับน่าจะมีอีกหลายคัน
ปลาตัวใหญ่นี่ติดปลาตัวเท่านี้กันวะ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไม่ไหว
พี่พี่ระวังมือพี่เฮ้ยมันทิ่มนะ
ตกปลาใต้น้ำ
อยากจะซูมเข้าไปเลยโอ้นี่เจอคันด้วยเจอปลาดุกด้วย ได้ทั้งคันได้ทั้งปลาครับ ปลายังเป็นอยู่เลย
ได้ทั้งปลาได้ทั้งเบ็ดฮะ ปลายังอยู่เนี่ย ยังเป็นเป็นอยู่เลยเนี่ย
พี่ระวังระวังเงี้ยงมันนะที่ที่ปวดนะนะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
โดนไปที เลือดกระฉูดเลย
พี่ขอดูเลยที่เจอหน่อยพี่
เนี่ยไอ้ตรงนี้มันโดน
กินไหมเอาไหมเอาไหมเอาไปเอาไปกินไหม
เอาดิเอาดิ
อันนี้พี่ว่าเอาผมขึ้นมาได้นะครับใช้เวลาเพียงสามนาที นาทีกว่า ปลดปลดปลาให้ด้วย
อ่ะแม่เก็บใส่กระเป๋าไปเลยนะลูกเอง
เซียนตกปลาเก่าครับ
เป็นเซียนตกปลา ปลดปลาดุกให้ด้วย
เก็บไปไหนเป็นที่เดิม ที่เดิม
ได้ได้ทั้งคู่เลยทีเดียวกันไอ้นี่หล่นหล่นอยู่บนเบ็ด
มีอีกตัวนึงเนี่ย ขึ้นมาด้วยตัวปลาเนี่ย อันนี้ช่อนตัวเล็กครับ
อันนี้เป็นช่อนจืด
ภารกิจเราสำเร็จแล้วครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปช่วยเหลือใครหรือไปหาสมบัติที่ไหนก็รอติดตามรับชมในช่องนักล่าขุมทรัพย์สายลุยครับ
เย้
สุดยอดเลยครับสุดยอด